ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ณ ช่วงเวลาโตจากนี้ ขอน้อมนำท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์บ้านจระเข้3,000โดยนายวิทูล ปทุมสุข นายกเทศมนตรีตำบลจระเข้3,000นายกิติพงษ์แผนสมบูรณ์ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลจระเข้3,000และขอขอบคุณ กลุ่มโรงโม่จระเข้3,000นำโดยท่านวินัย วนกิจสัมพันธ์ ให้การสนับสนุนงบประมาณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ณ ช่วงเวลาโตจากนี้ ขอน้อมนำท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์บ้านจระเข้3,000ถิ่นอ้อยหวาน บ้านทรงไทย เพลงพวงมาลัย ผ้าทอไทยเนื้อดี ประเพณีวัวลาน สนุกสนานย้อนยุค ตำบลจระเข้3,000เดิมเป็นอำเภอเก่า แต่ก่อนมา มีหลักฐานเชื่อมโยงสามารถบ่งชี้ได้ว่า เป็นสถานที่สำคัญของเมืองโบราณอู่ทอง ช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือราว 2,000 ปีมาแล้ว หลักฐานที่ค้นพบอาทิ โคกช้างดิน น้ำตกภูม่วง เขาถ้ำเสือ วัดหนองบัว มีเจดีย์เก่าที่สามารถเชื่อมโยงให้เห็นว่า บ้านจระเข้3,000ในอดีต มีลำน้ำสายสำคัญ เป็นเส้นทางเดินเรือ เป็นแหล่งค้าขายของชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติ ที่เดินทางมาค้าขายในดินแดนสุวรรณภูมิ ยุคทวารวดีเมืองโบราณอู่ทอง จากตำนานเล่าขานกันต่อๆมาว่า สมัยก่อน มีจระเข้ชุกชุมอยู่ในห้วยหนองคลองบึง และทางริมน้ำสายนี้เป็นจำนวนมาก จึงเรียกติดปากกันต่อๆมาว่าบ้านจระเข้ อีกทางหนึ่งก็กล่าวกันว่า มีจระเข้อาศัยอยู่ 3,000 คือพันธุ์อ้ายด่าง พันธุ์ตีนเป็ด พันธุ์ตีนกา ซึ่งแต่ละพันธุ์จะอยู่กันเป็นพวกพวก จนเป็นที่กล่าวขานกันต่อมาว่า บ้านจระเข้3,000 หรืออีกคำล่ำลือหนึ่งก็ว่า มีตายายสองสามีภรรยา ซื้อจระเข้มาเลี้ยงในราคา 3,000 เบี้ย ดังคำตำนานเล่าขานสืบทอดต่อๆกันมาว่าจระเข้3,000จากคำบอกเล่าและหลักฐานหนังสืออนุสรณ์60 ปี โรงเรียนบ้านจระเข้3,000 ปี 2524 บันทึกไว้ว่า แต่เดิมเป็นบ้านจระเข้3,000 ขึ้นกับอำเภอสองพี่น้อง ด้วยการเดินทางไปติดต่อราชการธุรกันดารห่างไกลความเจริญ ทางการจึงยกฐานะให้เป็นอำเภอ ตามประกาศของทางการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2455 เป็นต้นมา และใช้ชื่อว่าอำเภอจระเข้3,000 ตั้งแต่นั้นมาที่ตั้งอำเภอจระเข้3,000 แห่งแรก คือบริเวณในวัดโพธาราม ต่อมาทางราชการอนุมัติให้สร้างที่ทำการอำเภอใหม่ที่บริเวณท่าต้นไทร ปัจจุบันคือสถานที่ตั้งของโรงเรียนบ้านจระเข้3,000 ติณภาคพิทยา จากปีพุทธศักราช 2455 ถึงปีพุทธศักราช 2482 อำเภอจระเข้3,000 มีนายอำเภอทั้งหมด 14 คนนายอำเภอคนแรกคือขุนพจมาน มานิตหรือโพรงและกำนัน 18 คน ปกครองดูแลกันมาเป็นเวลากว่า 30 ปีความแออัดของชุมชนอำเภอจระเข้3,000 ความเจริญเข้ามามากขึ้น การสัญจรทางสายน้ำเริ่มลำบาก ทางราชการเห็นว่าควรย้ายที่ตั้งอำเภอแห่งใหม่ เพื่อความสะดวกและรองรับความเจริญรุ่งเรือง ในปีพุทธศักราช 2486 อำเภอจระเข้3,000 ได้ถูกย้ายไปในคูเมืองเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งใหม่ เป็นที่ตั้งเหมาะสมแก่การค้าการขาย รองรับความเจริญรุ่งเรืองทางภาคธุรกิจ และทางราชการ บนดินแดนแห่งอารยธรรมทวารวดีศรีสุวรรณภูมิ จึงได้ใช้ชื่อว่าอำเภออู่ทองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากในอดีตที่ผ่านมา จระเข้3,000เคยเป็นสถานที่เสด็จผ่านของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เคยเสด็จผ่านณสถานที่แห่งนี้ และในวันนี้ ตำบลจระเข้3,000เป็นหนึ่งใน13ตำบล ของอำเภออู่ทอง เป็นชาวไทยพื้นถิ่น ที่มีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม ตามจารีตประเพณี มีโบสถ์เก่าอายุกว่า100 ปี ภายในโบสถ์ บอกเล่าเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมงานฝีมือ บริเวณในวัดโพธาราม มีรูปเหมือนหลวงปู่เปี้ยน ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของสาธุชนคนจระเข้ ให้เข้ามากราบไหว้ขอพร และที่สำคัญ มีศิลปินลูกทุ่งคนดัง อย่างสังทองสีใส ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจระเข้3,000และจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันนี้สภาวัฒนธรรมตำบลจระเข้3,000ปลูกฝังให้เยาวชนรักบ้านเกิดเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นแหล่งรวมจิตใจ อย่างพระครูสัทธานุสารี หรือหลวงปู่เปี้ยน ซึ่งเป็นพระนักปฏิบัติ จิตใจโอบอ้อมอารี มีสายเวทมนต์อาคมขลัง เป็นพระที่มีเมตตา สร้างวัดโพธาราม ให้เจริญรุ่งเรืองมา ตั้งแต่เป็นอำเภอจระเข้3,000ตามยุคตามสมัยตั้งแต่นั้นมา ความเชื่อมั่น ความศรัทธา ความผูกพันต่อบ้านเกิด จึงกำเนิดศิลปินลูกทุ่ง สังทองสีใส นักร้องลูกทุ่ง ที่พลิกโฉมการแสดงหน้าเวที ได้ล้ำนำสมัย และที่โด่งดังที่สุดของเมืองไทยในยุคหนึ่งของสังทองสีใส หนุ่มน้อยหน้ามน คนที่ไม่เคยลืมบ้านเกิด จึงกำเนิดบทเพลงคิดถึงบ้านเกิด
หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
จากบทเพลงคิดถึงบ้านเกิด สู่กำเนิดชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่น ที่ยังหลงเหลือกลิ่นอาย ให้เป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมประเพณีและทางโบราณคดี เช่น ถิ่นเก่าเล่าขานตำนานโคกช้างดิน ในช่วงต้นสมัยพระเจ้าอู่ทอง เสน่ห์งามน้ำตกภูม่วง ถ้ำเสือพระดีมีตำนาน แหล่งโบราณสถานบ้านเขาชานหมาก ลานเจดีย์มีเสน่ห์บ้านหนองบัว แหล่งก้นครัวบ้านวังหลุมพอง ผ้าทอมือขึ้นชื่อระบือนามหนองบัว ดูการอนุรักษ์ประเพณีวิ่งวัวลานของชาวไทยพื้นถิ่นจระเข้ จากสังคมยุคเก่า ความเจริญก้าวหน้ามาสู่คนรุ่นใหม่ ในวันนี้ ตำบลจระเข้3,000ได้รับเลือกจากพัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นชุมชนต้นแบบท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านจระเข้3,000เปิดรับนักท่องเที่ยวมาชมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น กินอาหารพื้นบ้าน ชมงานสร้างบ้านทรงไทย ชมวิถีชีวิตไทยพื้นถิ่นริมน้ำ เลือกนอนโฮมสเตย์บ้านทรงไทย และซื้อผลิตภัณฑ์ ที่ผลิตขึ้นด้วยฝีมือของคนในจระเข้3,000
ฟังก่อนพี่น้องนี่แหละเสียงสังทอง ก้องกัง
จากอำเภอจระเข้3,000ในวันนั้น สู่อำเภออู่ทองในวันนี้ เป็นอำเภอที่ก้าวสู่เมืองแห่งการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการดำเนินงานขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอพท.7 ได้พัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยวให้หลากหลาย กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน อาทิ ห้าขุนเขาหนึ่งศาลเจ้าพ่อพระยาจักรร่องลำน้ำชมคูเมืองโบราณอู่ทอง ท่องเที่ยวเมืองโบราณอารยธรรมสุวรรณภูมิ ชมความอลังการงานแกะสลักพระใหญ่ณพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ที่สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยว ตามเส้นทางนวัตวิถีและวัฒนธรรมประเพณีไทยพื้นถิ่น ที่ชาวจระเข้3,000ร่วมกันปลูกฝังให้ลูกหลาน ผูกความรักความสามัคคีอันดีงามนี้ไว้ ให้อยู่คู่บ้านจระเข้3,000นี้ไว้ตลอดไป จากในอดีตที่ผ่านมา มีบูรพาจารย์อย่างหลวงปู่เปี้ยนพระครูสัทธานุสารี อดีตเจ้าอาวาสรูปที่3ที่เป็นตัวอย่าง ท่านได้ปลูกฝังสั่งสอน เป็นต้นแบบอันดีงามให้แก่ลูกหลาน ปฏิบัติตามกันเรื่อยมา จนถึงหลวงพ่อชู พระสุวรรณโมลี อดีตเจ้าอาวาสรูปที่8ของวัดโพธาราม ก้าวเข้าสู่เจ้าอาวาสรูปที่9พระครูอนุกูลปัญญาวุฒโธ เจ้าอาวาสวัดโพธาราม หรือวัดจระเข้3,000องค์ปัจจุบัน ที่ท่าน ยังคงเป็นพระนักอนุรักษ์ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนี้ไว้ เพื่อให้ลูกหลานชาวจระเข้3,000ร่วมกันรักษาสืบไว้ต่อไป และนี่คือเนื้อหาเรื่องราว ที่เป็นมนต์เสน่ห์พื้นบ้านเป็นตำนานเล่าขาน ของบ้านจระเข้3,000อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ใด ที่มากล้น โปรดช่วยดลให้แฟนผมที่